นั่นไปนั่นไงนั่นไง สวย <laughs> ยิงระยะไกลนี่เคาะดีๆนี่โดนนะคนดูนะ ตราปูจับสีวอปุงนาสีลักปูตินนะไอ้ ปากจะสั่งแพ้หรือปากสากรมันจะกระจะหมึกก็จะจ่ายนะซองเอ้ยวันดีวัยรุ่นอเมริกาวันดีวัยรุ่นดูไบวันดีวัยรุ่นชาวไทยที่หัวใจเกเรทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้พี่กำลังอยู่ในเกมนะครับอ่า Mega Zombie Mobile นะท่านผู้ชมนะเออเป็นเกมแนวแบบว่ายิงซอมบี้นะครับรูปแบบกราฟิก polygon นะเป็นเกมออนไลน์นะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเกมนี้เนาะคนดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ผมกำลังใส่เขาเลยอ้าโดนยิง <laughs> ไปยิงกับเขาหรือโดนเขาใส่เอาดีๆนะฮะเออเกมนี้ก็เป็นเกมแบบว่าออนไลน์นะครับท่านผู้ชมนะเปิดเล่นในส่วนของทั้ง iOS และก็ Android นะใครที่ลงบน Android นะครับท่านผู้ชมนะให้ลงแบบ เอ พี เค เอานะแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากโหลดมานะครับอืมกระโดดออกมาก่อนพับพับ นี่สนุกนะคนดูเกมนี่อุ้ยอันนี้บอสนี่ว่าอุ้ยอันนี้บอส อันนี้บอสอันนี้บอส ว้า อันนี้บอสอันนี้บอส อันนี้บอสอือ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  ว้าทีมเดลต้าชนะ ปากเสสางแพ้แต่มาปากสร้างก่อนเนี่ยมันจะกลับมาเกิดตึกกับประจายหน้าซองไปเล่นต่อเลยครับคนดูโคตรเตรึงโคตรเตรึง เย้หุ้ยอันนี้ด่านอะไรอ่ะโอ้อิสมาเฟน ไปเดี๋ยวเราเล่นแต่ด่านมืดๆเนาะ อันนี้ตอนนี้ผมเอาปืนนี้มาด้วยนะคนดูนะ ปืนโนตึงของพี่นั่นเองนะครับ อันนี้คือพวกเพื่อนเรานะอุ้ย เออมันขึ้นมาไม่ได้มันขึ้นมาไม่ได้ สวย สวย ขอขึ้นไปด้วย <laughs> ขึ้นไปด้วยเพื่อนโอ้โห reload ดิ เฮ้ย นึกว่าใครยิงเรานะคนดูนะตอนนี้ เฮ้ย เพื่อนเราพวกเดียวกันมันเป็นบ้าอะไรไอ้นี่ไอ้นี่มันเอ๋อนะคนดูนะ ไหนมันอยู่ไหนกันวะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย นั่นไปนั่นไงนั่นไง สวย <laughs> ยิงระยะไกลนี่เคาะดีๆนี่โดนนะคนดูนะ reload ดิ อ้าวลงไปทำไมอ่ะ เก็บของหน่อย ขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับคนดูผม <laughs> อยู่ข้างล่างเดี๋ยวตาย เฮ้ย อ๋อนี่เจอแล้ว นี่นี่เคาะเคาะเป็นไงล่ะ headshot easy easy เลยฮะฟู เอ้ยเอ้ย นี่อยู่บนเนี้ยดีคนดูเฮ้ย มันผมจะเห็นคนว่ะ สวย
You die too easily.
โอ้ยแม่งไม่ตาย สายมาเพื่อนสายมา นั่นไง สวย ยังมีตัวอยู่นี่เต็มเลยคนดูนะ เอาว่าเอาว่า จ้าครับมันมีศัตรูอยู่ทางขวาที่สี่นาฬิกาห้าสิบนาที ยิงปาดขวาเพื่อหวังผล ว้ากูตาย <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเพื่อน โดนข้างล่างมาสอยนะเมื่อกี้นี้ เฮ้ย ไป เราจะกระโดดหาตัวก่อนนะครับคนดูมันอยู่ไหนกันด้วย ผมพยายามที่จะไม่อยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวตุยนะครับ เฮ้ย อ้าว โอ้ยทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนาะหัวหน้า คักเกรินคักเกริน เฮ้ย ทีมเดลต้าไป let's go Delta Force เสียงแม่งมีหมอมีหมอในตรงนู้น แดงแดงแดงตรงนี้แดงแดงนี่คือคนนะคนดูนะ เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยมึงยิงจากตรงไหนวะน่ะ สวย หัวแตก headshot มาดิ เอาดิเอาดิสวย ฝั่งนู้นมันยิงได้นะครับ โอ้ยชอบโดนหลอยตรูดเฮ้ยตรูดฉีกไปหมดแล้วนะ บากาบากา เซฮ่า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  โอ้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 เปิดมากระโดดเลย นี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะโคตรแม่นนะ <laughs> สิฮ่าฮ่าฮ่า เพื่อนซอมบี้มาอุ้ยเหี้ยบอสนี่หว่านี่ ยิงที่หัวมันเพื่อนช่วยหน่อย ยิงยิงหน่อยยิงหน่อยกูจะแตกแล้ว ว้าอุ้ยเกือบแตกคนดู นี่ได้ของมาแล้วครับ ของโหดด้วยนะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณได้รับ buff อาวุธ เอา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  buff reload ไวเอ้ยถ้าฆ่าบอสได้ได้ได้รับวงรับ buff อุ้ยบอสแม่งมาไงไอ้สัส ยิงที่หัวยิงที่หัวเพื่อน โว้ยกูกำลังยิงอยู่มึงก็มึงก็แจมหนึ่งเลยเนาะ ไอ้หนุ่ม เฮ้ย ชิมอนแมน อ้าว ไม่รู้แล้วตอนนี้ ยิงไม่ก่อนอุ้ยอุ้ย หลังแม่งเข้าว่ะ อ้า ปากเธอสั่งแพ้แต่ว่าปากสร้างก่อน มาเดมาเด ต่อเลยครับฮัฟฟรี อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาเฟรน นี่ไง นี่หัวเน้นๆนะ ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย อันนี้ใครวะ มันมายืนบักตรงนี้ ยิงอยู่ตรงไหนนอกแมปก็ใหญ่อยู่นะมันเลยหายากนะคุณดูนะ เย้เฮ้ยนั่นไง แตก easy ดูดีๆนะครับระวังแม่งโดนหลอยไก่นะ ขึ้นตึกนี่ได้อยู่ไหม เฮ้ยบอสลง สวย อุ้ย อุ้ย โอ้ยทำไมมันตีไวจังเลยวะ บ้ากะบ้ากะ เซเลิฟตะปะตะปะเลิฟตระปะตระปะเซเลิฟตระปะตระปะเลิฟตระปะตระปะ นี่นี่ตัวว้า ไอ้ตรงไหนมันยิงผมนักหนามาคนดู มันเกินไปแล้วนะมันชักจะเกินไปแล้วนะน้อง ยิงชักจะเกินไปแล้วนะ โอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นแวบๆโดดครับสวย แมงโดดไม่ได้อีกกลุ่มนี้ จะออกไงนึง อยู่ในตรึกโคตรตรึงอยู่ในตรึก ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อ้าว เจอทางซุ่มแบบนี้ขึ้นเลยเนี่ยครับ นี่แหละ มุมหากินนะครับ เวลากลางวันของพี่ วันนี้บอสนี่มา ขึ้นมาไม่ได้หรอกบอส เห็นไหม มันเป็นเอ๋อคนดูอ่าชนะ ชัยชนะเป็นของคุณนะ เย่โอ้คะแนนเราเยอะจังเลยวะเจ็ดพันเลยเหรอเว้ยนั่นเวลสี่สิบเป็นเหรอวะ มึงเห็นยังไงเวลสี่สิบ ถามหน่อย ถามหน่อยอร่อยชัวร์ รับของหน่อยละกัน เอ่อยินดีต้อนรับสู่โลกเมกาซอมบี้เฮ้ยนี่ประกาศอะไรอ่ะอ๋อโอเคประกาศของมัน เอ่อเราได้รับอะไรบ้างนะคุณโอ้รับรางวัลก่อนนะครับอย่างแรก ด้วยครับพี่ โอเคเออนี่อันนี้ Battle Pass นะไว้เติมนะครับ Very good Log in นี่รับของนะโอเคเรารับไปแล้วอันเนี้ย ปืนเราสามารถที่จะอัปเกรดได้หรือยังมะ อืมอันนี้เก้าหมื่นสี่หรอแม่งโคตรแพงอ่ะคุณดูนะ ผมอยากได้ปืนแบบแรมๆมีกระแลมสักหน่อย ปืนระดับ เอส เอส เนี่ย เอส เอส แต่ไม่มีหรอ มันมีแต่ปืนระดับ C หมดเลยเหรอวะ น่าจะยังไม่มานะคนดูนะผมคิดว่า เนี่ยอันนี้น่าจะ work กว่าดูดิ แรงกว่าไหมวะห้าสิบ โอ้โหอันนี้แรงกว่าว่ะ ซื้อได้ไหมนี่กดซื้อดูดิ อ๋อดูโฆษณาได้ใช้หนึ่งชั่วโมงว่ะเออเอาว่ะลองดูอ่า very nice มาเดมาเดเราเอ้ย let's go let's go ไปเริ่มเลยครับคนดูทีมเดทเหมือนเดิมที่เพื่อนเติมความห่วงใยนะฮะ วู้ฮู้โอ้ด่านนี้ด้วยโอ้โหตึงเปรี้ยแน่นอนด่านนี้เอาดิเอาดิ ซอมบี้มาเต็มเลย โอ้ปืนแม่งโคตรแรงคนดู What the hell ปืนแม่งแรงจัด ว้ากูล่วง ปืนแรงโพดล่วงจนแรงจนตรุยเลยเหรอเนี่ยเกินไปนะ เสียเลือบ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 เฮ้ยทีมชาลีไปโอเค let's go อย่าให้ได้บวกอย่าให้ได้บวกโอ้โอ้ยิงกันโคตรนัวตรงนี้ ไว้ ปืนแม่งแรงจัดเลยนะคุณดูผมบอกเลย เอาว่าเอาว่า เอาดีเอาดี มาว่ามาว่าคนดู หัวนะน่ะหัวนะน่ะ ตึงเปียเลย ว้า นี่มันเดินมันเดินทำไมมันเดินยากจังเลยวะคุณดูผมแป๊บนึงนะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ผมต้องไปปรับข้างนอกเอาอย่างเดียว แม่งเดินอย่างยาก แต่เกมมันก็สนุกดีนะครับคุณดูนะ ยิงแม่งหลังแอนนะบอกเลย หัวแตก หัวแตก แตกพี่สวยพี่ อย่างก็วอซีโนตรึงโนก็อตสวยครับพี่สวยครับพี่โอ้ปืนมันดีอย่างนี้นี่เองคุณดู เกราะเราในในในเกมนี้จะเป็นในส่วนของไอ้นะพวกกระผงกระเป๋านะครับที่เราใส่นะ เออเอาว่าว่าว่านัวนัวนัวจัดนัวจัด เซเลิฟเลยเบลเลิฟเบลเลิฟเลยเบลเลิฟเอ้ย เซเลิฟเลยเบลเลิฟเบลเลิฟเลยเบลเลิฟเบลเลิฟเอ้ย สวยสวยอ้อ ผมเอาไวติ๊กเกอร์มาลงตรงนี้ก่อนดีกว่าว่าแม่งไม่คุ้มเลย นี่แหละมาใหม่มาใหม่น้องปืนพี่มันแรงอยู่แล้ว โอ้ถ้าเติมนี่แม่งอิ่มจัดเลยนะปืนเนี่ยปืนมันแรงนะครับคนดูผมบอกเลย นี่เลยนี่เลยหลังแตก เอ้ยแม่งมาละ เอาดิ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 โอ้ยติดติดติดมุม <laughs> ว้าตาย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Mega Zombie Mobile นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะโหลดกันมาเล่นกันได้นะครับทั้ง iOS และก็ Android Android แนะนำให้ลงแบบ เอ พี เค นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะหาคำว่า เอ พี เค นะครับในใต้คอมเมนต์ผมเลยนะแล้วก็โหลดมาเล่นได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย